สวัสดีครับน้องๆ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Chula PID โรคติดเชื้อในเด็กจุฬา รายการที่จะทำให้น้องๆได้เรียนรู้ว่าวิชาโรคติดเชื้อในเด็กไม่ยากอย่างที่คิด ดำเนินรายการโดยผมอาจารย์หนุ่มนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่อง Acute tonsillitis ผมได้มีโอกาสออก โอ พี ดี อยู่บ่อยครั้งนะครับ เราก็มักจะเจอเคส สอง ปี สาม ขวบ หรืออะไรประมาณนี้ครับ ที่ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็น tonsillitis แล้วก็ให้การรักษาด้วยอะม็อกซิซิลิน วันนี้ก็เช่นเดียวกันครับ ผมก็ได้ดูแลเด็กคนหนึ่งสองขวบเหมือนกันครับ ไปรักษาที่คลินิกมา เขาบอกว่าเขาได้รับยาฆ่าเชื้อมา หมอกำชับให้กินให้ครบ สิบ วัน การรักษาแบบนี้ก็น่าจะเป็นการรักษาแบบเอ่อ แบบ Group A Strep Pharyngitis ครับ ซึ่งเป็นโรคของเด็กโตนะครับ ซึ่งอายุมักจะ ห้าหก ขวบขึ้นไป เพราะฉะนั้นพอผมพบว่าเด็กอายุ สอง ปี ได้รับการรักษาแบบ Group A Strep ผมก็รู้สึกสงสัย คุณแม่ให้ประวัติเพิ่มเติมว่าระหว่างที่ป่วยเนี่ยเด็กนอนกรนมากนะครับ ปกติเนี่ยเขาไม่ได้นอนกรน ผมก็คิดว่าคนไข้คนนี้ไม่น่าจะเป็น Group A Strep Pharyngotonsillitis แล้ว แต่น่าจะเป็นโรค Infectious Mononucleosis นะครับ นั่นประเด็นที่อยากจะเอามาอภิปรายก็คือ เราแยกกันอย่างไรครับ ระหว่าง Group A Strep Pharyngotonsillitis ซึ่งถ้าทำข้อสอบ choice นะครับ โจทย์มักจะบอกว่าพบ exudate ในขณะที่ Infectious Mononucleosis มักจะบอกว่าเป็น patch สีขาว แต่ในชีวิตจริงครับ บางครั้งเราแยก exudate กับ patch ได้ยากมากครับ ผมก็เลยสร้างตารางหนึ่งขึ้นมาเพื่อจะเปรียบเทียบระหว่าง Group A Strep Pharyngitis กับ Infectious Mononucleosis เรื่องแรกครับ ในแง่ของระบาดวิทยาก่อนครับ Group A Strep Pharyngitis เป็นโรคของเด็กโต ส่วนใหญ่มักจะอายุมากกว่า ห้า ปีขึ้นไป ในขณะที่ Infectious Mononucleosis ในประเทศไทยมักจะเป็นในเด็กเล็ก อายุ สองถึงสาม ขวบครับ ในต่างประเทศเราอาจจะอ่านใน textbook แล้วพบว่า Infectious Mononucleosis เป็นโรคของเด็กวัยรุ่น ที่เรียกว่า Kissing Disease แต่ในประเทศไทยระบาดวิทยาแตกต่างกันนะครับ ชอบเจอในเด็กเล็กๆครับ อันที่สองสาเหตุของโรค Group A Strep Pharyngitis ก็เกิดจาก Group A Strep หรือ Strep pyogenes ซึ่งลักษณะของ Strep ตัวนี้ก็คือไม่ดื้อต่อเพนิซิลลิน ซึ่งต่างจาก Strep pneumo ซึ่งมักจะดื้อเพนิซิลลินและอะม็อกซิซิลลินนะครับ ประการที่ สอง คือ Group A Strep เนี่ยทำให้เกิด complication ที่สำคัญ คือ acute glomerulonephritis กับ rheumatic fever จึงจำเป็นต้องให้การรักษาด้วยอะม็อกซิซิลลิน แล้วก็นานพอคือ สิบ วัน เพื่อที่ป้องกันไม่ให้เกิด complication ทั้งสอง ในขณะที่ infectious mononucleosis เนี่ยส่วนใหญ่เกิดจาก Epstein-Barr virus หรือ อี บี วี แต่ก็สามารถเกิดจากไวรัสชนิดอื่นๆได้ เราลองมาดู clinical presentation นะครับ ถ้าเป็น Group A strep pharyngitis เนื่องจากเกิดจากแบคทีเรีย เพราะฉะนั้นอาการมักจะเฉียบพลันมาก ผมใช้คำว่า very acute แล้วก็ไข้มักจะสูงมาก high fever คอก็มักจะเจ็บมาก เจ็บคออย่างรุนแรง ส่วนใหญ่เป็นไข้วันสองวันก็ต้องมาหาเราแล้วครับ เพราะอาการมันรุนแรงมาก ตรวจร่างกายก็อาจจะมี cervical lymph node โต และมักจะเจ็บเสมอครับ นอกจากนั้นตรวจร่างกายก็จะพบว่าคอแดงจัด ถ้าคอแดงนิดหน่อยไม่น่าจะเป็น Group A strep pharyngitis ครับ หรืออาจจะมีหนอง หรือมีจุดเลือดออกได้ ขณะที่ infectious mononucleosis เนี่ยนะครับเเกิดจากไวรัสที่มี virulence ต่ำกว่านะครับแบคทีเรียมาก เพราะฉะนั้น presentation จะมาแบบ subacute บางทีไข้ สี่ห้า วันแล้วถึงถึงมาหาเรา fever ก็จะไม่สูงนัก มักจะเป็นแค่ low grade fever แล้วก็จะมีอาการของหวัดร่วมด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแบคทีเรีย localize นะครับ เจ็บคออย่างมาก ในขณะที่ไวรัสมีน้ำมูกด้วย มีเสียงแหบด้วย มีไอด้วยนะครับ เป็นตลอด respiratory tract นอกจากนั้นถ้าเกิดตรวจร่างกายก็จะพบเป็น patch นะครับ ถ้า patch ชัดๆ ก็จะเป็น patch สีขาวนะครับ whitish milky patch ส่วน lymph node liver spleen ก็อาจจะโตได้ อย่างไรก็ตาม infectious mononucleosis ในเด็กเล็กเนี่ย อาการมันจะไม่ full blown เหมือนในผู้ใหญ่หรือในเด็กโตนะครับ เพราะฉะนั้นบางที lymph node ก็คลำไม่ได้ liver spleen ก็อาจจะไม่โตก็ได้ แต่อาการที่จะเด่นชัดกว่า infectious mononucleosis ในในเด็กโตหรือในผู้ใหญ่ก็คือ เด็กมักจะมี upper airway obstruction ครับ พวกนี้ lymph lymphoid tissue เนี่ยก็จะมีการโตนะครับตลอด airway เลยครับ และนี่สาเหตุสำคัญที่ทำให้เขามีอาการของ upper airway obstruction นอกจากนั้นก็เด็กอาจจะมี lid edema ได้นะครับ มีเปลือกตาบวมที่เรียกว่า Hoagland sign แล้วก็พบ rash ได้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังได้รับ antibiotics เพราะฉะนั้นบางครั้งเราไปให้การวินิจฉัยว่าเป็น acute pharyngitis จาก group A strep นะครับ ทั้งๆที่เป็น infectious mono แล้วเราก็จ่าย amoxicillin ให้ ก็จะเกิด rash ขึ้นนะครับ ในแง่ของ lab ที่จะ confirm diagnosis เราไม่ค่อยได้ทำกันนะครับ ส่วนใหญ่เราใช้ clinical diagnosis lab test ก็จะมีราคาแพง เราก็ต้องรอพอสมควร rapid test สำหรับ group A strep เนี่ยก็มีใช้ในโรงพยาบาลเอกชนหลายแห่งนะครับ แต่โรงพยาบาลของรัฐเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ใช้กันนะครับ ถ้าเราจะใช้อาจจะใช้ throat swab culture ซึ่งต้องใช้เวลาหลายวันกว่าจะได้ผล ในขณะที่ infectious mononucleosis เนี่ยเราอาจจะ screening โดยทำ ซี บี ซี ก็จะเจอ mononucleosis คือมี lymphocyte ขึ้นเยอะนะครับ มี atypical lymphocyte ขึ้นนะครับ คือเป็น white cell สาย mono ครับ mononuclear cell เนี่ยที่จะขึ้นเพิ่มเติม แต่ถ้าจะ confirm diagnosis ก็อาจจะตรวจดู อี บี วี ไอ จี เอ็ม นะครับ อย่างไรก็ตามครับ เนื่องจากเคส group A strep pharyngitis และ infectious mononucleosis เนี่ย ส่วนใหญ่มาหาเราแบบ โอ พี ดี case ฉะนั้นบางทีเราก็ไม่ได้ทำ lab กันเพราะน้องๆจะใช้ amoxicillin over treatment ไปก็ได้นะครับ แต่ก็อย่าเยอะนักนะครับ เพราะว่าโรคทั้งสองมีความแตกต่างกันค่อนข้างชัดเจน ถ้าเรามีความรู้ดี เราก็จะลดการใช้ antibiotics ลงนะครับ สงสารเด็กครับ ต้องกินยาตั้ง สิบ วันแน่ในแง่การ treatment group A strep pharyngitis ก็ใช้ amoxicillin นะครับ ไม่ต้องใช้ amoxiclav นะครับ เพราะว่า group A strep ไม่ดื้อ amoxicillin ที่สำคัญก็คือต้องให้ สิบ วันครับ เพื่อ prevent นะครับ glomerulonephritis และ rheumatic fever ส่วน infectious mononucleosis เนี่ยก็การรักษาเป็น symptomatic แล้วก็ supportive treatment อาจจะมีความจำเป็นต้องให้สเตียรอยด์ในกรณีที่มี upper airway obstruction เยอะๆสำหรับ prevention ในโรคทั้งสองทำได้ยากครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะไม่พูดถึงเรื่อง prevention ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่อง acute tonsillitis จาก group A strep แล้วก็จาก อี บี วี ครับ ถ้าเรื่องราวที่เราพูดคุยกันในวันนี้ คิดว่ามันจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆของเราช่วยแชร์ต่อๆไปด้วยนะครับ และถ้าหากมีคำถามเกี่ยวกับโรคติดเชื้อในเด็ก เกี่ยวกับการใช้ยา antibiotics หรือเกี่ยวกับการใช้วัคซีน สามารถติดต่อสอบถามผมได้ที่ ไลน์ Official Account คลินิกจุฬาคิดส์คลับครับ แล้วเจอกันครั้งต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ